สวัสดีค่ะ พบกับพี่โบค่ะ
พี่สตังค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับกิจกรรม Creative Kids ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพามาทำกิจกรรมบ้านของฉันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะว่ากิจกรรมบ้านของฉันนะคะ ประดิษฐ์บ้านของฉันนี่จะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์บ้านของฉันวันนี้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นกระดาษ A4 สีต่างๆเลยค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะที่เรามีในบ้านกันนะคะ และอย่างที่สองค่ะ เป็นสีเมจิกค่ะ ไว้สำหรับวาดลวดลายนะคะ และต่อไปค่ะเป็นกรรไกรและคัตเตอร์ค่ะ ค่ะ แล้วก็กาวค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นไม้บรรทัดค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดใช้กรรไกรนะคะ เราก็สามารถใช้คัตเตอร์กับไม้บรรทัดได้ค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เรามาดูนะคะชิ้นส่วนของบ้านเราก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นหลังคาค่ะ แล้วก็มีตัวบ้าน มีหน้าต่าง แล้วก็มีรั้วค่ะ และก็มีประตูบ้านนะคะ ค่ะ เราจะใช้กระดาษที่เรามีอยู่นะคะ มาตัดเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดหลังคาบ้านกันดีกว่านะคะพี่สตางค์ค่ะสำหรับการทำหลังคาบ้านนะคะ พับครึ่งก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีส่วนที่เกินออกมา เราก็ตัดส่วนที่เกินออกค่ะ พอตัดส่วนที่เกินออกแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ นี่เราจะได้สามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เราได้หลังคาบ้านแล้ว จากนั้นนะคะเราก็มาทำตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ตัวบ้านนะคะใช้กระดาษสีอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราใช้กระดาษสีขาวนะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็รีดไปเลยค่ะ พับครึ่งและใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ตัดครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดประตูตัดรั้วนะคะ แล้วก็ตัดหน้าต่างค่ะ เอาสีตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากได้สีอะไรค่ะ ประตูรั้วหน้าต่างนะคะ ก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยม ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างแล้วนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็น รั้วนะคะที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็คือชิ้นส่วนที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็นำกาวมาประกอบกันเลยค่ะใช้กาวค่ะติดส่วนประกอบต่างๆลงไปในตัวบ้านเลยนะคะอันดับแรกเราติดหลังคาก่อนค่ะ ติดลงไปเลย กะระยะนะคะให้มันอยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะเราติดหน้าต่างค่ะทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ติดประตูกันเลยค่ะ แล้วก็ประตูเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเรามาทำรั้วกันค่ะ รั้วเราจะใช้ข้างละ3ชิ้นนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว สีเหลืองเหมือนกันเลย เอาสีแดงไหมคะตัดเป็นตัวนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาทำปล่องของบ้านกันค่ะ หลังจากติดชิ้นส่วนต่างๆลงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้สีเมจิกวาดลวดลายต่างๆลงไปบนหน้าต่างเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาน่ารักแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะพี่สตางค์
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมีคำถามชิงรางวัลให้สำหรับน้องๆด้วยนะคะ คำถามวันนี้นะคะก็จะถามว่ากิจกรรมนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ ให้น้องๆเข้ามาตอบคำถามใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้สำหรับผู้ที่ตอบถูกนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ตอบคำถามกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่สองคนนะคะ พี่โบและก็พี่สตังค์นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ